สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอนจะพาไปทำมินิคัพเค้กสูตรนึ่งกันนะคะ นั่นก็คือเค้กวานิลาและช็อกโกแลตค่ะ ทำเป็นเค้กนึ่งไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ แอนก็จะนำไข่ไก่ค่ะ แอนใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ จำนวนหนึ่งฟอง ใส่ลงไปในชามผสม ตามด้วยกลิ่นเนยวานิลาค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีกลิ่นเนยวานิลาจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ พยายามใช้น้ำตาลทรายที่เกล็ดละเอียดสักหน่อยค่ะ เขาจะได้คนและละลายได้เร็ว ตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชชนิดอื่นๆก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายจนหมดเลยค่ะ นำนมข้นจืดค่ะ แอนใช้เป็นนมข้นจืดของ ทีพอต ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ผสมผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำแป้งมาร่อนรวมกันกับผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แอนใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ตาเชอรี่ฟ้านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีจะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ ยี่ห้ออื่นๆ หรือจะใช้เป็นแป้งฉลากแป้งสาลียี่ห้ออื่นๆก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคนผสมแล้วเนี่ย ถ้าส่วนผสมเขาหนืดเกินไป เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ของเหลวเพิ่มเข้าไปได้เลยค่ะ หรือถ้าคนแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นแป้งเค้กที่เนื้อละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เขาก็อาจจะคนแล้วส่วนผสมเหลวไป เพื่อนๆสามารถที่จะร่อนแป้งใส่เพิ่มลงไปได้เหมือนกันค่ะ พอคนจนแป้งละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ แอนใช้น้ำมะนาวประมาณสองช้อนชานะคะ หรือประมาณสักหนึ่งซีก แล้วก็คนให้เข้ากันอีกสักนิดนึง จากนั้นก็พักแป้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีอะค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบตามเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ คนอีกสักนิดนึงเพื่อไล่ฟองอากาศออกค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆแบ่งออกเป็นส่วนผสมนี้นะคะ ออกมาสักครึ่งหนึ่ง ใส่ชามผสมอีกใบหนึ่ง ชามแรกเนี่ยแอนจะทำเป็นรสวานิลานะคะ ส่วนอีกชามผสมหนึ่งที่แบ่งมาเนี่ยแอนก็จะร่อนผงโกโก้นะคะลงไปสักหน่อย แอนใช้เป็นผงโกโก้ตราทิวลิปค่ะ เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเข้ม แอนใช้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะได้อะค่ะ ร่อนใส่ลงไปแล้วก็เติมนมข้นจืดลงไปอีกนิดนึงประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนจนกระทั่งผงโกโก้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในส่วนของ เอ่อความหวานนะคะ น้ำตาลเพื่อนๆสามารถปรับลดเพิ่มได้เลยนะคะ ก็ชิมให้ได้รสที่ตัวเองชอบอะค่ะ เพราะว่าของแอนทำออกมาก็อาจจะไม่หวานมากสักเท่าไหร่นะคะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของผงโกโก้ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำมาเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่แอนใช้เนี่ยแอนใช้เป็นพิมพ์มัฟฟินขนาด สิบสอง ชิ้นเหมือนกับที่แอนอบมินิคัพเค้กครั้งก่อน แต่ครั้งนี้แอนนำมานึ่งดูนะคะ วิธีการใส่ของแอนนี่แอนก็จะใส่ตัวแป้งลงไปก่อน แล้วก็แอนนำตัว ช็อกโกแลตชิพอะค่ะ มาใส่ไว้ตรงกลาง จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใส่ปริมาณที่เยอะกว่านี้ได้เลยนะคะ ให้มันเต็มๆแน่นๆไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาแป้งโปะที่ด้านบนอีกทีนึง เพราะว่าเรานำไปนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเทแป้งลงไปแล้วเราแบบว่าโปะไว้ตัว ตัวช็อกโกแลตชิพไว้ที่ด้านบนมันจะละลายอะค่ะ แล้วก็ไม่สวย จริงมันก็อร่อยนะ มันจะแบบเคลือบๆด้านบน แต่ว่ามันดูไม่สวยงาม แอนว่าใช้วิธีนี้แล้วพอเวลาทานเนี่ยบีออกมา มันก็เป็นช็อกโกแลตชิพอยู่ด้านใน แอนว่าโอเคดีนะ นี่ค่ะ ตัวรสช็อกโกแลตก็เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันเลย ก็ใส่ให้เต็มๆพิมพ์ก็ได้ค่ะ เวลานึ่งเขาก็จะนูนๆขึ้นมา เวลานึ่งนะคะ ให้ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ปรับเป็นไฟปานกลาง แล้วก็วางขนมลงไป มันเป็นเนื่องจากว่าไซส์เขาเล็กๆอะค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนเลยก็ได้ค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ประมาณสักสิบห้านาที นะ ข้างในมันก็จะเยิ้มๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เขาสุกแบบแน่นๆไปเลยอะค่ะ ก็เพิ่มเวลาได้เลยนะคะ แต่ใช้ไฟปานกลางถึงไฟอ่อนน่าจะได้ไม่แตกอะค่ะ นี่แอนก็จะแปะส่วนผสมไว้ให้นะคะ ตามนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลองทำดูนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ในการทำขนมสำหรับเค้กนึ่ง อันนี้คือทำเป็นไซส์เล็กๆค่ะ แอนว่าขาย ถ้าใครจะไปทำขายก็ขายง่ายดีนะคะ แพ็คใส่กล่องประมาณสักหกชิ้นนะคะ เล็กๆนะคะ แอนว่าโอเคเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ จะทำไว้ทานในบ้านหรือลองทำขายเป็นรายได้เสริม แอนก็ว่าได้ทั้งสองแบบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆการติดตามที่ติดตามแอนเข้ามาค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe นะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ